สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานสดการทำให้ลูกโป่งยักษ์แตกนะคะ โดยที่
ไม่ตั้งใจสอดเข้าไป
คุณลูกค้าของเราได้สั่งลูกโป่งนี้มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ ซื้อมาจากร้านของDIY ค่ะ
เอวะ
ราคา 20เท่าไหร่นะน้ำใจ
25 บาทค่ะ
25 บาทนะคะทุกคน เหมือนเรากำลังรอลูกหมูกำลังคลอดลูกนะคะ ทุกคน ตอนแรกเราไม่รู้มันจะออกสภาพไหนนะคะ คือแบบ
นี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ตอนนี้ตากล้องก็แบบกลัวเหมือนกันนะคะ กลัวน้ำแตกแล้วโดนกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เข้าไปตรงนู้นไปตรงนู้นไกลๆว่างั้นระเบิดว้าวมีนา
อ้าวมีนาเปิดกระโปรงโชว์ทำไม อะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้นะคะ เป็นหลักฐานค่ะว่าเราทำสถิติ ยังไงให้ตีนแตกเข้าไปทัน ถ่ายวิดีโอไว้แล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ไหนอะคะ โอ้โห ไหนคะพี่ขวัญ MV ค่ะ MV ทุกคนดูนี่
โอ้ยไม่ได้มันโดนกล้อง โดนกล้องมันโดนกล้องค่ะ
เราได้ทำสถิติให้ลูกโป่งยักษ์แตกแล้วนะคะทุกคน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ทุกคนมาเฉลิมฉลองสงกรานต์นะคะ
ทุกคนเราขอจบคลิปไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิป
สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้านะคะทุกคน
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายอันเดียวต้องใช้